กองทุนสตรีนะคะ มอบช่อดอกไม้หนึ่งช่อ
ท่านมาช่วยหลายเดือนเป็นเดือนเลยครับ เรียนท่านนายกรัฐมนตรี สาวยิ่งการทหารบกครับ รองนายกรัฐมนตรีครับครับผมขออนุญาตบรรยายสรุปวันนี้ก็จะลงไปมอบถุงยังชีพรอบที่สองให้นะครับแต่ขณะนี้น้ำสถานการณ์ในแม่น้ำทั้งหมดนี้เริ่มลดลงนะครับ เราเรามีครับเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับห้าสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยบางครั้งก็อาจจะไม่มีพยานหลักฐานหรือไม่มีสิ่งที่จะมาในพื้นที่ถูกน้ำท่วมทั้งหมดเนี่ยนะครับที่จะทำการสำรวจทันทีนะครับภายในเดือนนี้เลยพื้น
โรจน์วัฒนะอธิบดีกรมชลประทาน ขออธิบายความสังเกตเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ก็คือประตูระบายน้ำของข้าวเม่านะครับ ด้านด้านบนนั้นนะฮะเป็นแม่น้ำป่าสักสมศรีแตก นะครับบางสมศรีแตกนะฮะแล้วก็มาสมทบกับแม่น้ำป่าสักแม่น้ำ แม่น้ำลพบุรีก็ไหลลงมารวม ประตูสองแห่งที่จะสร้างก็คล้ายๆกับประตูนี้ครับ จึงเรียนมาผู้
กองทัพด้วยนะครับว่า ก็มีความพร้อมก็ขอให้ประชาชนมีความมั่นใจสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วต้องแก้ปัญหาก็พร้อมที่จะรับการประสานจากทาง
ที่อยู่เหนือประตูน้ำ
อีกสองสามปีจากนี้หรือสั้นกว่านี้นะครับ อำเภอเมืองจะมีเจ็ดตำบล ไม่ท่วมเด็ดขาดนะครับอำเภอมหาราชจะมีสองตำบลไม่ท่วมเด็ดขาดอำเภอบางบานหกตำบล นะครับอำเภอบางปะหันสามตำบลอำเภอผักไห่หกตำบลรวมแล้วบางไทรยาวยี่สิบสามกิโลเพราะฉะนั้น กลางเมืองพระนครศรีอยุธยา ไม่มีวันท่วมนะฮะ
ท่านรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ทางตัวแทนทางผู้บัญชาการเหล่าทัพนะคะแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพี่น้องชาวอสมและก็พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะนะคะก็ ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะจริงๆแล้วมาที่นี่ก็ต้องเรียนว่ามาด้วยกำลังใจแล้วก็มาอยากจะ มาให้กำลังใจเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนเพราะว่าคงทราบดีว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราเจอภาวะหนักอย่างไรและจริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่าท่านท่านทหารหลายท่านที่มาที่นี่ก็เป็นผู้ที่ล้วนแต่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เราทราบปัญหาของเหตุการณ์อุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดีดังนั้นเราจึงเรียนว่าเราไม่อยากเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกเราก็พยายามเร่งในการที่จะแก้ไขนะคะก็เรียนว่ามาวันนี้ก็สบายใจขึ้นต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะ สำหรับพระนครศรีอยุธยา ก็เชื่อว่าเรากำลังเริ่มเข้าสู่โหมดฟื้นฟูนะคะก็คงต้องขออนุญาตฝากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะว่า จากปีที่ผ่านมาเรามุ่งแก้ปัญหาเรื่องน้ำนะคะวันนี้เราขยับเร็วขึ้นในโหมดของการป้องกันให้กับพี่น้องประชาชนเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราป้องกันเนี่ยก็เริ่มมีการทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็การที่เข้าไปแก้ปัญหาล่วงหน้านะคะวันนี้ก็อยากจะขอฝากว่างานบริการที่ได้ฝากทางปภไว้ประมาณเจ็ดข้อจริงๆแล้วเป็นงานที่เราทราบอยู่แล้วว่าหลังจากอุทกภัยมีปัญหาขึ้นมาจะมีงานหลายๆอย่างที่ต้องตามมาเช่นการดูแลพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบอุทกภัยนะคะพี่น้องชาวอสมจะได้ช่วยดูเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีปัญหาอย่างไรในพื้นที่การเจ็บป่วยมีไหมแล้วก็เรื่องของการบูรณะซ่อมแซมการสำรวจไร่นาความเสียหายก็อยากขอให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดนั้นแบ่งพื้นที่เป็นโซนๆเลยนะคะแล้วก็มอบเจ้าภาพเพื่อให้เจ้าภาพแต่ละงานเนี่ยไปดูทีเดียวเลยดีไหมคะไปถึงจะได้ดูเอาบ้านเรือนเป็นไง แล้วก็เสียหายอย่างไรก็ทำบันทึกมาแล้วก็รวมถึงการที่จะช่วยกันในการดูสำรวจว่าเราจะต้องบูรณะอย่างไรเพราะเชื่อว่าวันนี้หน่วยงานพร้อมเต็มเต็มที่นะคะก็อาจจะขออนุญาตฝากและขออนุญาตฝากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยที่จะได้เป็นตัวแทนในการที่จะรับเรื่องราวของพี่น้องประชาชนมาให้กับทางจังหวัดเพื่อเราจะได้เร่งเข้าไปบูรณะเลยก็ไม่อยากให้มีช่องว่างหลังจากน้ำลดแล้วอยากเห็นสิ่งที่ได้มาเพราะทราบว่าไม่กี่วันก็จะทำ Big Cleaning Day นะคะก็อยากเห็นเรื่องงานฟื้นฟูเข้ามาเลยแล้วก็งานสำรวจเลยปีนี้เราจะเร่งทำงานให้เร็วขึ้นเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้รีบกลับมาใช้ชีวิตประจำวันให้เป็นปกติให้เร็วที่สุดนะคะก็ขอพี่น้องประชาชนพวกเราทุกคนนะคะก็อดอดทนอีกนิดนึงค่ะเพราะว่าในเรื่องของพายุต่างๆก็เริ่มใกล้จะ สงบลงแล้วก็คงเชื่อว่าหลังจากนี้เราน่าจะผ่านพ้นเหตุการณ์ต่างๆได้ในปีนี้ค่ะก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ อ่า รักจริงนะครับตบมือดังๆครับให้กับท่านนายกยิ่งลักษณ์
ครับผม
นครพระนครศรีอยุธยา มีท่านพ่อเมืองของเราและก็ท่านว่าที่ร้อยตรีสับสมทรงสัพพโกศลกุลนะครับท่านนายกเทศมนตรีและท่านนายกอบจครับสมทรงพันเจริญวรกูลนะครับที่มาให้การต้อนรับและท่านสส โครงการน้ำสามแสนห้าหมื่นล้านก็สำเร็จในไวๆนี้นะครับโครงการได้หมดแนวนะครับชาววัดโพได้ส่วนของได้แนวของโครงการรัฐบาลที่รักชินวัตรนะครับ
พระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการและผู้บังคับบัญชาระดับสูง ที่ผ่านมาครับ กราบเรียนว่าในรอบ เก้าสิบแปด ปีที่มีการ ตั้งจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเป็นต้นมานะครับคันกั้นน้ำนี้สามารถรองรับ
พี่เดี๋ยววีคหน้าถอยหลังหน่อยได้ไหมครับ
น้ำได้ที่ระดับบวก สามจุดที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะ ระดับน้ำสูงสุดเนี่ย สองเมตรเจ็ดสิบเก้า จัดซื้อกระสอบทรายกั้นตามแนวที่เป็นที่ลุ่มนะครับประมาณแสนกว่ากระสอบนะครับส่วนของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ในส่วนของ ซีกตะวันออกของจังหวัดปทุมธานีเนี่ยไม่มีปัญหา
ท่วมอย่างเดียวไม่พอนะครับ ท่านยังไม่ทำให้ฝั่งตะวันออกคือฉะเชิงเทราไม่ท่วมไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับเขาก็ขอบคุณท่านที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะการบริหารจัดการทั้งสิ้นนะครับยิ่งกว่านั้นท่านนายกยังพิสูจน์ว่าการบริหารจัดการเพื่อสิ่งท่านทำมานะครับกับกทมก็ทำได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราร่วมกับกทม ท่านก็ไม่ท่วม ทุ่งรังสิตก็ไม่ท่วมกทมก็ไม่ท่วมนะครับนี่คือการบริหารจัดการที่ผมเมื่อกี้แอบขอบคุณท่านนายก อันนี้ วันหน้านะครับผมก็ประกาศเลยแล้วนะว่าไม่ท่วมแง่ๆนะเพราะว่าถ้าท่วมบ้านเราก็ท่วมด้วยนะครับ ต่อไปนะท่านอำเภอเมืองสองตำบลบางกะดีกับบ้านใหม่ไม่มีท่วมเด็ดขาด บางกะดีไม่ท่วมนี่แปลว่านิคมทั้งหมดนี่ไม่มีท่วมนะ นะครับทำงานกันได้ตลอดปีชาวบ้านทำงานได้ตลอดปีท่านมีเงินตลอดปีท่านไม่ต้องห่วงเพราะจะทำพื้นที่ปิดล้อม เพื่อให้ระบายน้ำได้เร็วเร็วกว่าปีนี้อีกนะครับ เขื่อน จุฬาลงกรณ์เนี่ยนะครับอยู่ลึกเข้าไปข้างใน คนที่อยู่ต้น จังหวัดปทุมเนี่ยไปดูเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับตอนนี้หมดปัญหานะครับเพราะฉะนั้นช่องนั้นทั้งช่องท่านก็ไม่ท่วม
เขาก็มีมาส่งให้เรามีรายได้มีอะไรบ้างไหม อ๋อที่ศูนย์ทำเองใช่ไหมคะ เดี๋ยววันหลังแป๊ะจะเดี๋ยวจะให้เขาเพิ่มพวกลูกหินลูกอะไรจะได้กล้ามเนื้อมืออะไรพวกนี้เนาะ จะให้เขาจับมาให้นะคะ
ท่านนะคะอีกสักครู่หนึ่ง
เอาแหวกทางหน่อยแหวกทางหน่อยครับแม่แหวกทางหน่อยครับ
นะคะ
ขอเจ้าที่หน่อยครับ เจ้าที่ครับเจ้าหน้าที่ขอขอเจ้าหน้าที่หน่อยครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะได้เข้าไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตามคลองหลักๆนี่เราก็ทำเกือบหมดเนาะ
เออทำทำคลองหลักตัวนี้เรามีสี่คลองเสร็จแล้วหนึ่งคลองอันนี้กำลังจะเสร็จในปีหน้าสองคลอง ที่ฝั่ง
ชาวเกาะเกร็ดทุกท่านค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมคณะนะคะก็ห่วงใยเราชาวเกาะเกร็ดทุกท่านจริงๆนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ หลังจากที่ได้พบปะกับคุณพ่อค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็และลำดับต่อไปนะคะก็
มาทางเดี๋ยวทั้งหมู่บ้านทั้งเจ็ดหมู่บ้านทั้งรอบเกาะ
ขอเรียนเชิญนะคะ
ในเกาะนี่เจ็ดหมู่บ้านครับในเฉพาะตัวแทนแต่ทั้งหมดแต่ท่านนายกจะมอบให้หนึ่งพัน
บอกจากท่านรองนะคะบริเวณนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจ็ดพันสองร้อยกว่า
เจ็ดร้อยกว่าครัวเรือนนี่ผมจะมอบทุกครัวเรือนครับ
นะคะรวมถึงคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับ
ออกไปถือถือชื่อออก
ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ลำดับลำดับระหว่าง หันชื่อออกหันชื่อออกหันชื่อออก หันชื่อออก